เอาละครับช่วงนี้นะฮะออกไปไหนต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่ารถก็ติดติดนะฮะขนาดเราหิวเนี่ยเราก็ยังสามารถโทรสั่งอาหาร Delivery ได้แต่ตอนนี้นะครับมีบริการแบบใหม่ Delivery นะฮะคือเอาคนรักสวยรักงามนะฮะ
เอาใจเนาะ
เอาใจคนเลยนะฮะขอต้อนรับพี่เอตัดผม Delivery ครับ
สวัสดีฮะ
อรุณสวัสดิ์คุณเอครับ
สวัสดีครับพี่เอครับแม่
เอาเริ่มเลยฮะ
แม่
เปรี้ยวมาก
เริ่ม
เมื่อกี้เห็นท่าครัวก็งงว่าทำอะไร
ไหนควงหน่อยควงหน่อยควงหน่อยอ่ะ
แหม่ควงกันไกลครับบอสครับ
ที่แท้คือควงตัดผมนะ
นี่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 
ดูลีลาลีลาเนี่ยลีลา
นี่นี่นี่
โอ้โหโอ้โห
เอาเชิญตัดเลยฮะเดี๋ยว
ตัดไปเลยตัดไปเลยควงไปตัดไปแต่ถามไปด้วยได้ไหมฮะระหว่างตัด
ครับ
ได้ค่ะ
เริ่มตัดโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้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 
โอ้โหโอ้โหนี่ก่อนเริ่มตัดผม Delivery มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ดูเอวเอวเอว
41 ปีค่ะ
41
41 ปี
เอ๊ะ
ปี
ผิดค่ะในวงการ
อ๋อตัดผมในวงการมา41ปี
ใช่ค่ะในวงการทำผมด้วยแล้วก็แต่งหน้าด้วย
พูดดังได้นะพูดดังได้
โอ้โห ในวงการทำผมและแต่งหน้าด้วย
ครับ แล้วเริ่มที่ขับรถไปแล้วขับรถมาอย่างนี้กี่ปีฮะ
ประมาณ5 ปีค่ะ
5
5
5
ปี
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 ต้องบอกคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะครับว่าคุณเอเนี่ยนะขับรถ
ครับบอสครับ
กระบะเนี่ยแล้วก็เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆแล้วแวะจอดปุ๊บก็จะมีลูกค้าเข้าคิวเลยเป็นหลักร้อยเพื่อรอตัดผมแล้ววิธีตัดผมนี่คือต้องขึ้นมาบนหลังกระบะนะ
ครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ทำไมต้องขึ้นบนหลังกระบะฮะ
เออกิ๊บเก๋อะ
ทำไมล่ะฮะ
ทำไมต้องขึ้นหลังกระบะคุณเอครับ
เพราะว่าจะได้เต้นด้วยแล้วก็
อ๋อจะได้ dance ไง
ค่ะ
อ๋อจะได้ dance fever ไง
เป็นคนชอบเต้นกับเพลง
ครับผม
แล้วก็ตัดผมไปด้วยในเวลาเดียวกัน
อ๋อ
โอ้โหเขาซอยเก่งนะเนี่ยขนาดอายุแบบโอ้โหเยอะแล้ว
นะ
ต้องถามอย่างนี้ฮะทำไมถึงมีลูกค้าเยอะแยะไปเรียนตัดผมมาจากไหนอะฮะ
นะฮะ อืม
จากอาจารย์เกษรีค่ะ
ที่ไหนครับ
โรงเรียนเกษรีบุญสุขค่ะ
อ๋อคงนานแล้วล่ะ50
อ๋อ
กว่าปีนะฮะ
โอ้นะ
อาจารย์ฮะ
อะไรดีก่อนนะหลายคนอยากรู้จังเลยว่า
ครับ
เวลาเนี่ยคนไปตัดผมอย่างคุณเออย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะตัดทรงอะไรครับผู้ชายหรือผู้หญิงฮะ
ครับบอส
เออผู้จะดูสภาพเส้นผมนะคะ
ครับ
แล้วก็ดูบุคลิก
ดูบุคลิก
ครับ
อืม
สภาพเส้นผมแล้วดูโหงวเฮ้งด้วยค่ะ
อ๋อดูโหงวเฮ้งด้วย
เย่
คุณกำหนดทรงผมให้เขาเองเหรอครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ผมนึกว่าเราสามารถสั่งได้เนอะ
ไม่ใช่ก็คือจะดูจากโหงวเฮ้งด้วยว่าโหงวเฮ้งหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไงเงี้ย
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องซอยทรงแฮเวอร์ค่ะ
แฮเวิร์
ทรงแฮเวอร์
ค่ะทรงแฮเวอร์
แต่อยากรู้หนึ่งอย่างเจมดบอสครับสโลแกนของคุณเอเนี่ยไม่รวยก็สวยได้อะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่เอ
นั่นไง
จาก700เหลือ100เดียวค่ะ
เฮ้ย
100 เดียวบริการตัดถึงที่
ค่ะที่หน้าสวนนะคะหน้าสวนรอแก้วอะค่ะ
จาก 700อะนะ
อ๋อ
หน้าสวนรอ9ปกติจะไปจอดกระบะอยู่
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วคุณก็สามารถตัดได้เลย
อ๋อ
ค่ะร้อย
100 บาทเท่านั้นเอง
อ๋อ
เดียว
100 บาท
ไม่รวยก็สวยได้
ใช่ค่ะ
หมายถึง
คอนเซ็ปต์
คุณจะดูโหงวเฮ้งด้วยว่าคนไหนแต่ละคนหน้าตาคนไหนจะผมยังไง
ใช่ค่ะ
แล้วดูแล้วมันจะ เฮงจริงหรือเปล่าฮะ
เออ จริงค่ะถ้าเราทำดี
อ๋อถ้าเราทำดีสันดาน
<laughs>
อยู่ที่สันดานด้วย
แต่ก็ ต้องบอกว่าคุณเอเนี่ยนะฮะตัดผมไปด้วย
ครับ
แล้วก็ dance ไปด้วยเนี่ยเอาแบบเปิดเพลงดังๆขอจัดเต็มขอจัดเต็มนะฮะแบบ
อ๋อเหรอ อ่ะเพลงดังๆให้ ขอจัดเต็มหน่อยฮะ
dance จัดเต็มเลยฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราดูนะในระหว่างนี้
อ่า
คือเขาจะต้อง ดูโหงวเฮ้งไปด้วยแล้วก็ตัดผมไปด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยคนนี้ควรจะอยู่ยังไงอะไรยังไง
เออ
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 วอดอลองไหม
เดี๋ยวก่อนนะมีผมให้ตัดไหมของผม
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
เออบอสเขาทรงนี้โอเคอยู่แล้ว พี่เอครับเคยเจอลูกค้าแซวไหมฮะว่า ออกลีลาท่าเต้นโชว์สเต็ปเนี่ยอายุเกินแล้วเนี่ยนะครับมีใครเคยแซวไหมครับ
ส่วนมากจะตัดเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมาเต้นด้วยค่ะ
อ๋อ
จริงไหมฮะ
จริงค่ะ
ตัดเสร็จแล้ว
ลูกค้าเต้นด้วยไงลูกค้าเต้นด้วย
เพราะลูกค้าตอนนี้นะคะเพื่อสุขภาพอะค่ะ
เออ
โอ้
จากสวนหลวงร.9เนี่ยจะเต้นค่ะ
เออ
ถ้าใครไม่เต้นเฉย
นี่ลูกค้าคนนี้คุณเห็นเขานิ่งๆเขาก็เต้นได้
นั่นไง เดี๋ยวก่อนสิ
คุณดูคุณรอดู ยังไม่เต้น
พี่เอรบกวนเดี๋ยวต้องตอบดังๆหน่อยนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมทั้งบ้านผมไม่ได้ยินเสียงพี่เอ
ได้ค่ะ
ใช่
เลยเพราะติดไมค์ไว้นะ
โอเคค่ะ
อาจารย์แจ็ค
ตรงกลาง
ครับ
ตอนนี้ไอ้คนที่โดนตัดอยู่มันก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วเราหัวจะออกมาเป็นยังไง
รออยู่ไงเขารออยู่เดี๋ยวเขาเต้นแน่แหละดูแลว
แต่น่าจะทรงคงจะเก๋พอสมควรนะ
พี่เอแล้วพี่เอไปเรียนดูโหงวเฮ้งมาจากไหน
จากแม่ชีค่ะ
เอาจากแม่ชีนะ
แม่ชีที่อยู่ เป็นลูกศิษย์ของวัดธรรมมงคล
อ๋อก็คือไป
อ๋อ
เรียนดูเพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงปุ๊บจะมาออเดอร์ทรงน้องทรงนี้ไม่ต้องเลยคุณ
ใช่ค่ะ ไม่ต้อง
จัดการให้
อืม
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ
ครับ
ต้องบอกว่าเธอเนี่ยเคยตัดผมแล้วให้กับดาราระดับอินเตอร์มาแล้วด้วยแล้วก็คนดังหลาย
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
คนเช่นใครบ้างพี่เอเช่นใครครับ
หลายคนนะคะแต่นี่แก่แล้วจำไม่ได้ค่ะ
เช่น
ตอนนี้แก่แล้วจำไม่ได้ นะฮะ
ลิงเฉาเว่ยป่ะ
เลี้ยงเฉาเหวยป่ะครับ
ใช่ค่ะใช่
จำได้จำได้
เลี้ยงเฉาเหวยด้วยนะ
ใช่ครับโอ้โหดารา
อ๋อเหรอ
เคยตัดผมให้กับเลี้ยงเฉาเหวย
ดังเลยคนเนี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เคยตัดผมให้หลายต่อหลายคนเนี่ย
โอ้โห
เฉินหลงด้วยเหรอ
เฉินหลงคุณก็เคยตัด
เฉลิมด้วย
โอ
มาแล้ว
ค่ะ
้
แต่ว่า น้ำท่วมภาพเสียไปหมด
เอาภาพหายไปหมดอ๋อเมื่อก่อนพี่เอ
ใช่ค่ะ
ต้องบอก
มีร้านเหรอจ๊ะ
มีร้านใช่ไหมพี่เออยู่แถวไหนครับสมัยก่อน
มีค่ะ แถวเปรมฤทัยค่ะแล้วก็ ร้านที่สองก็คือ หมู่บ้านเทพานิเวศ
อ๋อก็คือเมื่อก่อนถ่ายรูปกับคนดังเนี่ยแหละเวลาตัวเองถ่ายตัดปุ๊บ
ใช่ค่ะ
น้ำเทย่าทีไปหมดเลย
ใช่
ก็ประเด็นก็คือน้ำท่วมอ่ะพอน้ำ
อ๋อเหรอน้ำท่วม
เออ
ท่วมร้านก็เจ๊ง
ใช่
หลังจากนั้นเธอก็เลยขึ้นหลังกระบะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ตะเวนไปรอบเมืองเลย
ใช่ค่ะ
สรุปรายได้
คิดบวกคิดบวกคิดเป็นคนคิดบวกจริงๆเนาะ
ใช่ครับ
ดีเท่าตอนเปิดร้านไหมฮะ
ก็พออยู่ได้
พออยู่ได้
ค่ะ
อู้แล้วพี่เอย้อมผมอย่างนี้มันไม่เสียครับผม
ไม่ค่ะใช้วิกค่ะ
ใช้วิกใช้วิก
อ๋อใช้วิก
ค่ะ
นะครับ
ถามนี้จะตัดผมเดลิเวอรี่ไปถึงอายุเท่าไหร่ฮะ
จนกว่าจะหมดแรงอะค่ะ
จนกว่าจะหมดแรงเลย
<laughs> เพราะว่าใจรักไงค่ะ
อ๋อใจรัก
หาไม่รวยก็สวยได้
ไม่รวยก็สวยได้
เออ
โอ้โหนะฮะต้องบอกว่าตัดผมให้ดาราดังๆหลายคนด้วยกันนะครับอย่างที่บอกเฉินหลงก็เคยตัดแล้วหรือเฉาเหวยแล้วและแต่ตอนนี้คนไทยหลายคนเนี่ยโชคดีมาก
ครับ อืม ครับ ฮะ
ถ้าไปสวนหลวงร.9ก็จะได้มีโอกาส
100 บาท
ตัดผมกับพี่เอ
100 บาท
ไม่รวยก็สวยได้
พี่เอไปวันไหนบ้างสวนหลวงร.9ไปจอดวันไหนตรงจุดไหนฮะ
เสาร์อาทิตย์ที่หน้าสวนนะคะ
ครับ
ตรงใกล้ๆดอกบัวคู่
ตัดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่6 โมงเช้า
จนถึง
พระอาทิตย์ขึ้นก็ลุยเลยค่ะ
แล้วจนถึงกี่โมงฮะ
จนถึงลูกค้าหมดค่ะ
อ๋อจนกว่าลูกค้าจะหมด
ถามนิดนึงนะฮะอย่าเพิ่งตัดนะฮะว่าทำไมเราถึงคิดราคาถูกและทำไมเราถึง enjoy กับอาชีพนี้ซึ่งดูเหมือนจะเหนื่อยมาก
อืม
ก็มีความสุขค่ะที่ให้เขาสวย
มีความสุขที่เห็นคนอื่นเขาสวย
เมื่อเขาสวยเราใจเราก็สวยไปด้วย
อ๋อเหรอ เคยได้ทิปเขาบอกว่าเวลาคนดังๆมาตัด
มากสุด
มากสุดเท่าไหร่
2,500
2,500
โอ้
โอ้โห
ทำไมได้เยอะขนาดนั้น
แล้วไปตัดให้คนดังๆเขา happy ไม่มีเขากลับมาตัดอีกไหมฮะ
กลับมา
พวกคนดังๆแบบเฉินหลงอะไรเคย
อันนั้นตอนที่ไปฮ่องกง
อ๋อเขาให้ไปตัดถึงฮ่องกงเลยนะ
เออ
ไปตัดที่ฮ่องกงเขาไม่ได้มาตัดเมืองไทยนะ
นี่คุณผู้ชมถ้าคุณอยากจะ ตัดผมเสริมสวยกับอาจารย์เอ Delivery คุณสามารถติดต่อนะอาจารย์เอได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างในขณะนี้นะครับแม่ตอนนี้ทรงผมใกล้เสร็จหรือยังเอ่ย
ใกล้เสร็จแล้วฮะ
ใกล้เสร็จแล้วช่วย
ได้ค่ะ
ฮะ ดูแป๊บนึงฮะเซ็ตหน่อยนะฮะ
แล้วฮวงจุ้ยนี่คนนี้ ลักษณะ
ดูโหงวเฮ้งหน่อยสิครับอาจารย์เอคนนี้จะเป็น
คนนี้เป็นยังไงโหงวเฮ้งคนนี้เป็นยังไง
2 3 3 1
เออ
โงเฮงเป็นไงฮะทรงนี้
ทรงนี้นะคะ เป็นทรง hair
hair
ผมอยากโศกนะคะ
ฮะ
ซอยไปลากไซก็ได้สั้นกว่านี้ก็ได้ พอดีวันนี้ไม่ได้เก็บเครื่องมืออยู่ข้าง
ปัญหาคือดวงเขาเป็นยังไงฮะ
ดวงเขาเกิดปีอะไรลูก
31ครับ
31มะโรงมาเสงมะโรงปีมะโรงเดือน
พฤศจิกา
อ่ะก็คุยกันสองคนเลยแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนดูดวงได้ด้วย
ดูดวงได้ด้วยบอส
อ๋อตัดผมแล้วดูดวงไปด้วยเหรอฮะ
อ๋อส่วนใหญ่ตัดผมแล้วก็ดูตามโหงวเฮ้งอะ
ดูตามโงเฮงไง
โอ้ เสาร์นี้เราเจอกันแน่นอนอาจารย์เอแต่ตอนนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเรานะครับ